จะตั้งใจกันเรียนรู้นั่นเองนะครับ และกำหนดการแรกในวันนี้ของเรานะครับ เราก็ได้รับเกียรติในการกล่าวต้อนรับนะครับจาก leader ของ อะโทมี่ ประเทศไทยครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับชอนโรดมาสเตอร์ธนชัยพนมชื่นชมครับ
ในโลกของอะโทมี่ไม่มีคำว่าล้มเหลว มีแต่คำว่าล้มเลิกแล้วไปไม่ถึงฝั่งฝัน ชาลโรสมาสเตอร์ธนชัยพนมชื่นชม สวัสดีทุกท่านครับ ทุกๆครั้งที่มางานนี้ตื่นเต้นเสมอครับ และก็ดีใจอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะวันนี้เราได้รับเกียรติพิเศษนะครับ จากผู้นำจากเกาหลีนะฮะ วันนี้ ก็รู้สึกว่ามีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นในประเทศไทย แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปใช่ไหมครับ ผมดีใจที่ผมบอกว่า อยู่ในเหตุการณ์สีแดง แต่ผมก็มุ่งมั่นที่จะมางานนี้ให้ได้ แต่ใจลึก ๆ ก็เป็นห่วงนะครับว่า เราไปเก็บของอยู่ดีๆ แล้วก็ต้องวิ่งหนีรีบขึ้นรถ <laughs> เพราะเสียงที่มันดังอยู่ใกล้ ๆ นะฮะ ก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับ ATOMY Thailand ที่จัดงานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ และขอบคุณเพื่อนสมาชิกทั่วประเทศ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ขอบคุณผู้นำจากเกาหลี ท่านอิมพีเรียน อิมซง อิมซึงแทกครับ ครับ ขอแนะนำตัวอีกนิดนึงนะครับว่า ก่อนที่ผมจะมาเจอธุรกิจอะโทมี่นะฮะผมทำธุรกิจร้านวัสดุก่อสร้าง ควบคู่ไปกับงานรับเหมานะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เข้าสู่วงการทางการเมืองในระดับสภาจังหวัดนะครับ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง ก็มีเพื่อน และผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาบอกว่า เดือนหน้า จะมีธุรกิจสีขาว สัญชาติเกาหลี จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคมาเปิดตัวคุณสนใจไหมนะครับ มันเป็นอะไรที่ผมนอนไม่หลับเลยครับ เพราะเราโหยหามาตลอดว่าสิ่งที่ดีๆ ที่เรา ทำเครือข่ายมามันไม่เคยเจออะไรที่มัน ยั่งยืนสถาพรเลยนะครับ แต่พอมีเกิดขึ้น ผมรอ1 เดือนนะครับ และก็จากนั้นมา1 เดือน ถ้าใครเคยมาห้องนี้เมื่อ 8 ปีที่แล้วมีไหมครับ ยกมือขึ้น เอายังมีเหลือครับ ยังมีเหลือ 8 ปีที่แล้วห้องนี้ด้วยนะฮะ หลายท่านยังจำได้นะครับ และครั้งนั้นทำให้ผมมีความเชื่อเลยครับว่า ผมจะสำเร็จในธุรกิจนี้ การันตีความเชื่อมั่นความแน่วแน่ของผม ด้วยการที่เข้าสู่งาน Success Academy ทั้ง 93 ครั้งไม่เคยขาดเลยครับ ครับขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า วันนี้ไม่ใช่งานประชุม ไม่ใช่เวทีสัมมนาธรรมดาแต่มันคือเวทีเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ สามารถเปลี่ยนอะไรครับเปลี่ยนคนธรรมดาอย่างผมอย่างท่าน เปลี่ยน ให้ทุกคน ลุกขึ้นมาใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับ และที่นี่นะครับไม่ใช่แค่ เป็นเวทีแห่ง คนทั่วไปนะครับที่จะไม่ประสบความสำเร็จแต่เราสามารถประสบความสำเร็จได้ ขอถามทุกท่านหน่อยครับว่า ท่านพร้อมหรือยังครับที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตตัวเองท่านพร้อมหรือยังครับที่จะเปลี่ยนที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ถ้าพร้อม ขอเสียงอันทรงพลังจากคนที่เอาจริงหน่อยครับ สุดยอดสุดยอด ใช่แล้วครับ ความสำเร็จไม่ได้เลือกคนเก่งครับไม่ได้เลือกคนรวย แต่มันเลือกคนที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจแน่วแน่ ไม่ยอมแพ้ และคนเหล่านั้นก็นั่งอยู่ในห้องนี้ทุกคนปรบมือให้กับความมุ่งมั่นของตัวเองครับ วันนี้จงเปิดใจครับเปิดพลังเปิดตัวเอง นะครับรับรู้สิ่งดีที่จะเข้ามาสู่ชีวิต และลุกขึ้นมาสร้างชีวิตใหม่ในสิ่งที่ตัวเองฝันไว้ในอะโทมี่ อะโทมี่เป็น บริษัทที่ไม่ใช่แค่ธุรกิจครับแต่มันคือครอบครัว คือเวทีสู้ชีวิต สู้แล้วรวยสู้แล้วสวยสู้แล้วจบสู้ไม่สู้ครับ สู้แล้วจบจบไหมครับ จบอยู่ที่นี่นะครับอย่าไปจบที่อื่น เราต้องสำเร็จด้วยกันครับ ครับ รู้ไหมครับว่าผู้นำที่นั่งอยู่แถวหน้าทุกท่าน ไม่ใช่ว่าเป็นคนเก่งมาแต่ต้นนะครับ ทุกท่าน ไม่ใช่เป็นคนที่รู้จักคนมากมายมาก่อนนะครับ แต่ทุกท่านเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อแม้ในวันที่ไม่มีใครเชื่อนะครับ และทุกคนก็เริ่มต้นมาจากศูนย์ครับ ไม่มีความพร้อมไม่มีต้นทุนไม่มีเก่งไม่มีความกล้าผมคนหนึ่งนะครับ แต่ทุกคนสามารถสำเร็จได้เพราะใจล้วนๆครับ ใจที่ไม่เคยท้อถอยใจที่ไม่เคยยอมแพ้แม้แต่วันที่สิ้นหวังครับแน่นอนครับคนเหล่านี้ มีวินัยครับ ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอเป็นพื้นฐานครับ และหนึ่งในพฤติกรรมของผู้นำเหล่านี้ที่ประสบความสำเร็จ เหมือนกันครับนั่นก็คือการไม่ขาดงานซัคเซสเลย ผมมีข้อคิดดีๆ นะครับจากคนสำเร็จและไม่เคยขาดงานซัคเซสมาฝาก5ข้อนะครับ รู้ตัวไม่เก่งจึงมาเรียนซ้ำซาก ผมคนหนึ่งครับที่ไม่เก่งครับไม่พร้อมครับไม่มีองค์ความรู้ในเรื่องของธุรกิจเครือข่าย แต่นะครับ ผมรู้ว่า งานนี้ Success Academy นี้ จะทำให้ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองและลุกขึ้นตื่นขึ้นใหม่เสมอ นะครับ สองพาคนใหม่เข้างานทุกครั้ง ธุรกิจเครือข่ายเราเข้าใจดีครับ การเคลื่อนพลเข้าระบบคือหัวใจของความสำเร็จ ผม มางานนี้ไม่ที่มันเปลี่ยนแปลงผมได้มันก็เปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นได้ อยากสำเร็จอย่ามาคนเดียวนะครับ ต่อไปครับ Success Academy คือเครื่องมือรีเซ็ตความฝัน ตลอด1 เดือนที่เราออกทำงานครับ เหนื่อยครับ ท้อครับเจอปัญหาอุปสรรคมากมาย งาน Success Academy มันทำให้เรา ชาร์จแบตเติมพลังเต็มเปี่ยมขึ้นมาอีกครั้ง เรารู้ดีว่าสิ่งที่เราทำมันยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่การขายของ ครับ ต่อไปผมเชื่อนะครับเชื่อในระบบมากกว่าความรู้สึกครับ บางครั้งท้อ เหนื่อยเบื่อ ไม่อยากไปไหนมาไหนครับแม้ทั้งงานนี้ไม่อยากมา แต่นะครับ ผมไม่ใช้ความรู้สึกตัดสิน ผมเลือกที่จะใช้ระบบตัดสินครับ Success Academy งานนี้นะครับคือระบบสู่ความสำเร็จที่ผมที่คุณพลาดไม่ได้ นะครับ Success Academy คือกระจกสะท้อนอนาคต ทุกๆครั้งครับ ที่ผมมางานนี้ ผมจะมองไปที่เวทีเหมือนที่ทุกท่านมองขึ้นมาบนเวที นะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมพูดกับตัวเองเสมอว่า สักวัน ฉันต้องไปยืนอยู่ตรงนั้น ทุกคนชูมือขึ้น ประกาศพร้อมกัน3 ครั้งแล้วสักวันฉันต้องไปยืนอยู่ตรงนั้น สักวันฉันต้องไปยืนตรงนั้นสักวันฉันต้องไปยืนอยู่ตรงนั้นสุดยอด คุณได้รับสิทธิ์นั้นและเตรียมรับไม้ต่อเลย ครับ Success Academy ไม่ใช่สิ่งที่ควรมาครับ แต่มันคือสิ่งที่คุณขาดไม่ได้ เพราะมันคือสะพานครับ มันคือสะพานที่เชื่อมต่อความสำเร็จในธุรกิจนี้ ถ้าคุณไม่ขึ้นสะพานคุณไปไม่ถึงแน่นอน นะครับ งานนี้มันอาจจะเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครหลายๆคนหรือบางคนเพราะที่นี่ เราสร้างนักธุรกิจมืออาชีพ ที่นี่ เราสร้างคนสำเร็จ สร้างความสำเร็จ จากคนที่ไม่มีความพร้อมสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ที่นี่ เราสร้าง พลังงาน สร้างวิสัยทัศน์ สร้างแรง แม้กระทั่งวันที่เราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไปต่อไม่ได้ที่นี่จะทำให้เราสู้ต่อไป ครับ สุดท้ายนะครับ วันนี้จงเปิดใจครับ เปิดพลังครับ ในตัวคุณ คำพูดบนเวทีแห่งนี้บางคำพูด อาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตคุณไปก็ได้ จงอย่าฟังเฉยๆแต่จงลงมือทำครับ เพราะอะโทมี่เป็นธุรกิจที่ให้คนทุกคนให้คุณทุกคนประสบความสำเร็จและเติบโตในธุรกิจนี้พร้อมเป้าหมายที่ชัดเจน We will go to success together. เราจะไปสู่ความสำเร็จด้วยกัน เราจะไปสู่ความสำเร็จด้วยกันพบกันที่ความสำเร็จสวัสดีครับ
ครับ